เก็บให้เรื่อยๆอยู่ตัว โอ้ยน้ำมัน
นี่เป็นเจดีย์
กินบ่ได้หรอก
แล้วก็นี่ก็เป็นสระน้ำ ไม่มีใครเป็นรกร้างไปเลยนะครับตอนนี้ พื้นที่รกร้างไปเลยเอ้า อาจารย์ต้นนี้มันเป็นต้น น้ำจ้อยต้นนี้ผม
เอาไป
โอ้แมน
ไปหยัง
ต้นนี้หอมเนี่ยผมนี่
แม่นต้น นั่นแหละต้น
ต้นนี้หอมนะครับ
กระดังงาต้นเอียง
กระดังงา
เนี่ย
ถึงตรงนี้ก็จะเป็น
เนื้อหมากอ่อนๆกินแซ่บเด้
เจดีย์
แม่นๆครับ
ที่ผม
แต่ยอดมันเขาก็มัก
จั่งซี้
มาเมื่อวานนี้ มากราบนมัสการเจดีย์แล้วก็มาเดิน
อาจารย์มัก
ทำประทักษิณ
ออกสไตล์พวกคือสะตอเลย
อันนี้ก็กินได้นะกินกับลาบกับหยังก็ได้
อ๋ออันนี้ก็อย่าว่ามันจะเป็นดอกไม้ซื่อ
ลองยำมึงดู นั่นน่ะลองตัวยำมึงดูเสีย ลองเบิ่งเหรอ
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนตรงกลางนะครับฝั่งนี้ก็ยังเป็นเขตวัดอยู่นะครับถึงริมน้ำนี้เลย แล้วเวลาที่ เรามาปล่อยปลามาปล่อยฝั่งนี้ก็ได้ครับคราวก่อนตูนไม่ใช่ก็ปล่อยปลาตรงนี้แหละครับตอนนั้นผมมากับท่านพระอาจารย์นี่น้ำจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลย ที่มีทรายอยู่ ตอนนี้น้ำมันลงแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชาวบ้านฝั่งโน้นชาวบ้านเขาทำนากันบางปีเขาโดนน้ำท่วมก็ไม่ได้เกี่ยวข้าว นี่น้ำมันลงแล้ว ท่านว่าพระอาจารย์เล่าว่าฝั่งนี้ก็เป็นเขตวัดตรงถนนนี้ก็เป็นพื้นที่วัดแต่ว่าท่านก็ ให้ตัดเป็นถนนให้ประชาชนได้ใช้ได้เดินทางผ่านได้ครับก็เป็นเขตของวัดนะเป็นพื้นที่วัดในโฉนดเป็นพื้นที่วัดหมดเลยนะครับ แต่ว่าก็ตัดถนนเป็นสาธารณประโยชน์ให้ประชาชนได้ใช้ สัญจรเดินทางไปมาระหว่าง หมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตอภัยทานนะครับ ท่านไม่อนุญาตให้หาปลาจับปลากันเพราะว่าเป็นเขตพื้นที่วัดนะ ชาวบ้านก็ปลาก็จะเยอะอยู่นะครับ ปลาธรรมชาติและปลาที่ปล่อยด้วย
เขตอภัยทาน
โอ้ช่วยได้ปะก็บ่รู้จักราคากลางเพิ่นดีคือบ่เป็นบ่ สอบก็คือพากันสอบไป
วิวดีครับตรงนี้ เป็นวิวแม่น้ำ แม่น้ำมันโค้งมา ตรงนี้ แล้วก็โค้งไปนี่ครับ มันก็เลยกินพื้นที่ไปเรื่อยๆอยู่ อันนั้นเป็นเจดีย์ อันนี้ซื้อน้ำมาอย่างกับผม
น้ำพอง
ชื่อก็คือน้ำพองนี่นะครับน้ำพอง
ลำน้ำพอง
ลำน้ำพองของเรานี่นะครับ
เขื่อนอุบลรัตน์
ที่มาจากเขื่อนอุบลรัตน์ครับ
มันไปจบกับน้ำชีหม้องใดนะครับ
อยู่แถวนี้แหละไม่ไกลหรอก ลำน้ำที่
ก่อนฮอดบึงเนียมนี่เนาะครับ
บรรยากาศดีครับ
โอ้บึงยำ หาจากหลังไปปุ่น
มองไปเห็นเจดีย์ขาวๆเราเดินมาถึงตรงที่เมรุเผาศพนะครับของชาวบ้านวัดเกาะทอง ผมชวนเพื่อนมาภาวนาที่นี่เพื่อนบอกว่าเอาไว้ก่อน บอกยังไม่สนใจ บอกว่าเข้ามามันรู้สึกขนลุกมันผมก็ว่าเอ๊ะมันก็ดี
ตอนสว่างก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่มืดไม่ต้อง
เป็นที่ภาวนาครับนักภาวนาครับ อยากภาวนานี่จิตจะรวมดี จิตตื่นนะมันจะรวมดีนะครับ ก็ยังใช้นะครับชาวบ้านยังครูบาอาจารย์ก็ยังใช้เวลามีคนตายชาวบ้านก็เอามาเผาที่นี่อยู่นะครับ ท่านทำใหม่นะครับท่านทำศาลาใหม่ทาสีใหม่แล้วก็ทำพระประธานอย่างดีเลย มีห้องน้ำมีอะไร มีพัดลมให้มี ถ้ามาพักนี่โอ้เยี่ยมเลยครับใครต้องการมาฝึก อบรมทางด้านจิตภาวนานะ มี พระประธานอย่างดีเลยมี สวยงามนะ ท่าน หลวงพ่อมหามุนตาบอกว่าที่นี่ถ้าใครจะมาเผาศพ ที่แบบว่าไม่มีเงินไม่มีอะไรท่านก็ยินดีที่จะเผาให้เลยไม่ต้องไม่คิดตังค์นะมาเลยมาเผาที่นี่ได้เลย มีคนตายไม่ต้องใช้ เงินใช้ทองอะไรครับท่านยินดีสงเคราะห์ ผมว่าตอนนี้ภาวนาดีถ้าใครอยากนั่งสมาธิ จิตจะรวมดีสปายะดีนะกลางคืนก็คงบรรยากาศคนละเรื่องกันตอนนี้ มันจะเงียบสงบแล้วก็ไม่มีคน ผ่านไปผ่านมาเท่าไหร่ครับ เป็นที่หนึ่งที่น่าสนใจมาภาวนา โอเคพม่าอยู่นี่เด้อ ต้นสมอครับมาปลูกตอนมันใหญ่แล้ว มันโตแล้วก็มาเทียมรดน้ำมัน เอาไม้ดามไว้ให้มันโตถ้ามันออกลูกมาออกผลมานี่สบายเลยนะครับเนี่ย เป็นปรมัตถ์ชั้นดียาของพระพุทธเจ้าเลยสมอมะขามป้อม ถวายได้ทุกเวลา ไม่จำกัดเวลาเป็นยาปรมัตถ์นะครับ เป็นยาดี มาปลูกหลายต้นเหมือนกันเนี่ยต้นนี้จะรอดไหมเนี่ย มาปลูกหลายต้นอยู่ครับ มันนี่รอดป่ะครับอาจารย์ครับเนี่ย คือเป็นใบแห้งๆนะครับ
มาให้เขา หายากแล้ว ตกไปเท่านั้น
ต้อง
มันมีอยู่
เอาน้ำเลี้ยงมันก่อนเพราะว่ามันยังเขาเอามาตอนมันโตแล้วนะครับไม่รู้มันจะเป็นยังไง
น่าจะได้อยู่
จะได้กินลูกอยู่เนาะหลายต้นอยู่ในเนี่ยเอามา
จากต้นเนาะ
เอามาแบบนี้แพงเลยผมมันครับค่าขนใหญ่ค่ายัง
ถ้าคนนี้ก็รถที่เริ่มไม่ใช่
เอารถขนมา
ศรีสะเกษ มาจากศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ หลายต้นอยู่ครับต้นสมอ ต้นใหญ่แบบนี้ปกติมันออกลูกแล้วครับผม มาดามมันไว้ก่อนแล้วก็รดเลี้ยงน้ำมันหน่อยช่วงนี้มีสายยางต่อมา นี่แถวที่ก็มีใบหนาดเต็มเลยครับใช้อบสมุนไพรอบยาตะไคร้กอเบลเลอร์เลย
ไม่น้ำไม่มีบ่เฮ้ย
น้ำออกบ่เค น้ำออกบ่
ได้ยินเสียงสั่น
ท่านเอาน้ำเข้ามาแต่ก่อนมันแห้งตอนนี้มีนกเป็ดน้ำมาอยู่ครับ สระน้ำทางเดินไปเมรุเผาศพของวัดเกาะทองครับ ธรรมชาติ พอมีน้ำก็มีสัตว์นะมีสัตว์ก็มาดื่มน้ำมากินน้ำมากินปลาอะไรเงี้ย ความร่มรื่นเป็นธรรมชาติ พระอาจารย์พาเดินมาฝั่งนี้วันนี้ เขตวัดเกาะทองครับก็จะ เขียนป้ายบอกว่าห้ามล่าสัตว์ทุกชนิดนะครับชาวบ้านห้ามจับตัวเงินตัวทองตัวแลน พวกปลาอะไรเงี้ยก็ ปล่อยเขาก่อนช่วงนี้อย่าไปทำร้ายเขาเขาเป็นเขตอภัยทานเขามาอยู่แล้วเขาปลอดภัยนะ เก็บออกจากนี้ไปเขาก็รู้สึกว่าชีวิตเขาเริ่มอันตรายแล้วเพราะว่า ชาวบ้านบางคนก็เขากินสัตว์เป็นอาหาร หาอยู่หากินกันเป็นธรรมดา แต่อยู่ที่นี่รู้สึกปลอดภัยเขาก็จะอยู่ที่นี่ครับ สร้างครอบครัวหาอยู่หากินกันที่นี่
หดน้ำมันก็เลยนั่น
ส่วนมากวัดเกาะทองนี่จะมีพื้นที่ที่เป็นจอมปลวกเป็นโพนบ้านเราไปสายสารเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนมีปลวกเยอะ ทำขึ้นมาแล้วก็ มีลักษณะเป็นเนินเป็นดอน นี่มีกระรอกสีขาวนะครับ กระรอกกระแต สัตว์เยอะครับที่นี่ ตอนนี้ท่านมาปลูกกล้วยครับ โยมมาปลูกกล้วย ตรงไหนถ้าดินมันแห้งๆดินมันไม่ดีเนี่ยเขาบอกว่าให้ปลูกกล้วยเลี้ยงไว้ก่อน พอกล้วยจะเป็นตัวดึงน้ำมาเพราะทีนี้เราก็เอาต้นไม้มาปลูกเสริมได้อีกนะครับ เป็นพี่เลี้ยงให้ต้นไม้ มันรอดไปก่อนถ้าเจอฝนเจออะไรเขาอยู่ได้รากเขาลงลึกก็อยู่หาอยู่ด้วยตัวเองได้ก็รอดนะครับ
บ้านเรือต้นไม้ประดับ เป็นโกศล เรือเนี่ยครับโกศล
นี่พระอาจารย์เราบอกว่า
พวกกินได้มันบ่ครับต้นใหญ่
ต้นไม้ต้นนี้ ต้นยางต้นนี้เป็นต้นที่สูงที่สุดแล้วครับในวัดเกาะทองเดี๋ยวผมจะให้ดูความสูงของเขานะครับ เคประมาณว่าตึกกี่ชั้น โอ้โหครับ
20 30
กี่
50สั้นไป
ถึงอยู่ดิ
30ไปแต่นะไม่เกินนี่แหละ ตัวต้องถามมาตัวที่เอาแค่หอดยอดเลยหรือว่าเอาแค่
อ๋อยอดได้แล้ว
ช่วงที่มัน นี่
เคประมาณบอกว่าความสูง
30 ไป 30 ถึง
ประมาณตึก 30ชั้นครับโอ้โห
ประมาณ30ถึง40เมตรผมว่า
ประมาณ 30-40 เมตรครับความสูง กะด้วยสายตา มาสำรวจวัดกันอีก ไม่รู้กี่รอบแล้วครับ สำรวจทุกครั้งก็จะเส้นทางเดิมบ้างแตกต่างบ้างแต่ก็จะได้รับความรู้สึกที่ ไม่เหมือนเดิมทุกครั้งครับ ได้สิ่งใหม่ๆทุกครั้งครับที่มาสำรวจวัด ได้ออกกำลังกายได้เจริญสติแล้วก็ได้ศึกษาธรรมชาตินะครับ
ไปส่งเขาไปขายเนาะ
ดูสมุนไพรกับครูบาอาจารย์ด้วยท่านก็เล่าให้ฟังว่าต้นนี้คือสมุนไพรต้นนี้กินได้กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราไม่สามารถหาได้บางครั้งผมไปอยากรู้มันคือต้นอะไรก็เปิด Google Lens ดูเหมือนกันครับเพราะไม่รู้มันคือต้นอะไร ทุกวันนี้เราใช้เทคโนโลยีเป็นประโยชน์